บลิ Blitz Error กราบสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมจะมาตามล่านะครับ Mbeumo ครับผม ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี Full Man U นั่นเองครับผมถึงคิวของการตามล่าแล้วนะครับ นี่ก็คือ ไอ ดี Man U ที่ผมมีครับ มีทีมประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูทีละตัวเลยครับว่ามีค่าพลังกันยังไงบ้างนะครับผม และเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้หน่อยแล้วกันนะครับ ไปดูตัวแรกกันนะครับไมเคิลโอเว่นครับร่างนี้นะครับ มาดูกันครับ ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ตัวนี้ก็ถนัดเท้าขวานะครับเพื่อนๆ ผมเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด แมตช์นะครับผมยิงไปทั้งหมด สามสิบแปด ประตูนะครับทำการแอสซิสต์ไปที่ แปด ประตูนั่นเองนะครับผม ก็ร่างนี้นะครับจะอยู่ในปี สองพันเก้า สองพันสิบ นั่นเองนะครับผมแต่น่าเสียดายที่ร่างนี้ไม่มีสกิลพิเศษนะครับ เป็นสไตล์ goal poacher นะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี Overall อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับทุกคน Awareness เก้าสิบห้า ครับ ball control แปดสิบหก นะครับ Dribble แปดสิบแปด Tight possession แปดสิบสี่ นะครับ จบสกอร์สูงมากนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบหก โคตรคมเลยครับ ลูกโค้งอยู่ที่ แปดสิบ นะครับเพื่อนๆ สปีดอยู่ที่ เก้าสิบ แต่ว่า Acceleration ได้มาที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ Kicking Power นะครับ ได้อยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ Balance อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ การใช้เท้าที่ไม่ถนัด Very High นะครับ booster เม็ดแรกเป็น Striker Instinct นะครับผม แล้วก็ที่สุ่มได้ก็จะเป็น Shooting นั่นเองครับ สกิลมี Heading Long Range Curler นะครับ Chip Shot Control Aerobic Finishing ครับ Heel Trick First Time Shot Outside Curler สกิลยิงจุดโทษ Gunner Chip นะครับ แล้วก็ยังมี Super Sub มาให้ด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ร่างนี้ไม่มีสกิลพิเศษนะครับ เสียดายมากจริงๆนะครับ ไม่งั้นก็จะสุดไปกว่านี้อีกนะครับผม จริงๆก็อยากให้มี Phenomenal Finishing นะครับผม ต่อไปครับเรามาดูครับ อ่าเวนรูนี่ครับ ร่างนี้ก็จะเป็นร่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครไปแลกมานะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับผม ก็จะเป็นร่างนี้เลยนะครับผม ส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ อายุ สิบเก้า ปี เป็นร่างวัยหนุ่มนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมเล่นไปทั้งหมด สามสิบเก้า แมตช์นะครับ อ่า ยิงไป สิบหก ประตูครับ แอสซิสต์ สิบสอง ประตูนะครับผม อ่า มาในตำแหน่ง เอส เอส ครับ ร่างนี้นะครับ อยู่ในปี สองพันสี่ นะครับ เพื่อนๆ มาดูค่าพลัง Overall กันนะครับผม ร่างนี้เป็นสไตล์ Hole Player นะครับผม มี เอ ไอ ให้นะฮะ Overall หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผม Awareness แปดสิบห้า ครับ Ball Control เก้าสิบสอง ครับ Dribble เก้าสิบ ครับ Tight Possession การไปกับบอล เก้าสิบสอง ครับ จ่ายบอลเท่ากันเลยครับผม แปดสิบ แปดสิบ นะครับผม จบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ลูกโค้งได้มา แปดสิบห้า ครับเพื่อนๆ สปีดนะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ แต่ Acceleration เราได้ถึง เก้าสิบ เลยนะครับ และ Kicking Power ก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผม ร่างนี้ผมน่าจะโมมาแล้วนะครับผม ส่วน booster ใช้เป็น Striker Instinct นะครับผม สกิลพิเศษมี Phenomenal Finishing นะครับ One Touch Pass ก็มีมาให้นะครับ มี Fighting Spirit ด้วยนะครับ ไปดูสกิลที่ผมสุ่มได้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็จะมีสกิลเพิ่มเติมนะครับ เป็นโรโบนานะครับ Captaincy นะครับแซมโบโรนะครับผม โอเค แต่เสียดายที่ไม่มี double touch นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสุ่มหา double touch ก่อนนะเพื่อนๆ ลองดูครับ ถ้ามี double touch มันจะครบเครื่องมากนะครับอ้าวเรามี Select Booster ด้วยครับ ลองดูครับ เผื่อจะได้นะครับ เลือกเป็นอ่า dribbling เนาะ น่าจะอยู่ที่ dribbling ใช่ไหมครับผม double touch ปังโอเค <laughs> ไม่ได้ครับได้เป็น Scott Move ยังเหลืออีก สี่ ชิ้นนะครับ ลองสุ่มดูครับ อาจจะได้ก็ได้นะครับ ก็เผื่อใจไว้ครับว่า double touch มันสุ่มยากนะครับผม มาครับ ครั้งแรกครับผม double touch ไม่ได้ครับผม ไปกันต่อครับ double touch ซัดปัง โอ้โห ไม่ได้ครับ เหลืออีก สองเม็ดครับผม double touch ซัดปัง โอ้โห one touch pass ครับ skill ซ้ำอีกแล้วครับผม ต่อไปครับ double touch ซัดปัง โอ้โห ไม่ได้ครับ กลายเป็น interception ครับ หมดแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห สรุปว่าไม่ได้ครับ double touch ครับ เอาละครับเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับผมโพสโคครับร่างนี้นะฮะส่วนสูง ร้อยเจ็ดสิบ ครับผมอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับถนัดเท้าขวานั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมเล่นไปโคตรเยอะเลยนะทุกคน สามร้อยเก้าสิบห้า แมตช์นะครับแต่ว่ายิงไป สี่สิบหก ประตูครับผม แอสซิสต์ สี่สิบสอง นะครับเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับผมร่างนี้อยู่ในปี สองพันสอง สองพันสาม นะครับเพื่อนๆเป็นสไตล์ hole player นะครับผม overall ร้อยสาม ครับ awareness เจ็ดสิบสอง นะครับแต่ว่า ball control โคตรเยอะเลยฮะอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับผม dribbling เก้า dribbling แปดสิบสาม นะครับอ่า tight possession เก้าสิบ ครับการจ่ายบอลโคตรดีครับผม เก้าสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด นะครับจบสกอร์สูงมากนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เลยนะครับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ที่แบบค่าพลังการจบสกอร์ค่อนข้างสูงเลยนะครับผมแล้วก็มีค่าพลังการป้องกันนะครับใช้ได้เลยนะครับผม speed แปดสิบห้า ครับ Acceleration แปดสิบสาม ครับแล้วก็ Kicking Power ครับผมให้มาถึง เก้าสิบเก้า เลยนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับเตะหนักนะครับพอสโคนะครับ skill ก็จะมี Heading Rising Shot Long Range Curler นะครับ First Time Shot One Touch Pass นะครับ Through Passing Pinpoint Crossing นะครับมี Fighting Spirit ด้วยนะครับผม skill ที่สุ่มได้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม Flip Flap Knuckle Shot นะครับผมเอาละครับเราข้ามไปเลยนะครับรีวิวเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะมี Mbeumo นะครับ Mbeumo ร่างเก่านะครับผมขอเอาไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เราจะมาตามล่าร่างใหม่กันนะครับผมโอเคผมไปทำมาแล้วครับได้มาหนึ่งกล่องนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ร่างใหม่ของ Mbeumo หรือเปล่านะครับผมพูดมาเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับมีอยู่หนึ่งกล่องนะครับผมขอหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับผมร่างใหม่นะครับ POTW ครับผมขอหนึ่งตัวมาฟูลแมนยูโอ้โหไม่ใช่แล้วเพื่อนๆได้เป็น อาร์ บี ครับหมดสิทธิ์แล้วครับเพื่อนๆโอ้โหนะโอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะครับผมต้องใช้ตัวเก่าไปครับอยากลองตัวใหม่นะแล้วตัวนี้เหมือนเหมือนว่าผมจะเคยได้แล้วนะครับ เสียดายอ่ะเพื่อนๆ แล้วเงินเราก็หมดแล้วซะด้วยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเจ็ด ทอง ยืมใครมาเติมได้ได้ไหมครับผมสักสาม สามทองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่สิ ขาดอีกประมาณ อ่า ห้าสิบสามเหรียญนะครับ เออ ใครมีขอยืมหน่อยครับ ต้องใช้ร่างเก่าต่อไปนะครับผม สรุปว่า ไอ ดี Full Man U ของผมนะครับ ก็ยังอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ไม่ไปไหนเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่รับชมคลิปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับ กับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ นี่ครับผมมีตัวเก่าอยู่แล้วเพื่อนๆเห็นไหม มันเป็นการ์ด POTW สีทองแล้วค่าพลังเท่ากันเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งมี boost นะครับ ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้ไม่มี boost ก็ไปหนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผม โอ้โหนะครับ ดู pattern ค่าพลังแล้ว น่าจะใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองสลับดูดิ สลับดูอีกตัวครับเพื่อนๆว่ามันจะค่าพลังเท่ากันหรือเปล่า นะฮะ เดี๋ยวลองจับมาดูไส้ไหนนะครับ โอ้โหนะ ได้สามครับ โอ้แต่ตัวนี้เหมือนจะ diff ดีครับ นี่ฮะ speed เก้าสิบสี่ เท่ากันเลยครับผม อาจจะดีในการเลี้ยงบอลครับผม ค่าพลังหนึ่งร้อยเท่ากันเลยครับผม โอ้โหนะโคตรเกลือเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่แล้วกันนะครับ กับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะฮะ ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนะครับผม สวัสดีครับ